สวัสดีครับ อันนี้พามากินหมูจุ่มพม่าครับ สังขละบุรี
แล้วหนูไปซื้อมา
ซี่มังกรมันเป็นยังไงเนี่ยอ้าวลองเบิ่งลองเบิ่ง อืม เอาลองมัน
ยังเคยมายังเคย
เนี่ยลองเบิ่งนั่นน่ะหมูจุ่มพม่าพะนะ
กิน
ฮะจะเลี้ยงไม่ไว้
นี่เป็นล่าเมะ
อยากบอก โอ้หมู
ไม่ยักบาทเลย
สองไม้ละ2 บาท ไม้ละ2 บาท
ยำก็มีนะจ๊ะ
ยำ โอ้ยำหัวหมูอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะลองลองลองไม่เคยกิน
ไข่โทมาน้อง
ลองก่อน
กินแซ่บ ร้านนี้ไง
อืม
ก็มาเติมน้ำซุปน่าจะเค็ม
อืม
ผมก็กินนะ
บ่
นี่หอยเคยกิน
ไม่ นี่แหละลองเล่นแล้ว นำก่อนละห้องกลุ่มห้อง
ใช่ไหม
อ๋อแบบนี้เลยใช่ไหมกินแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ
ขอน้ำจิ้มหน่อยน้อง
นี่นะนะ
อ๋อ
สิงนะคะ สิงนะคะ
อืม อ๋อหมูจุ่มพม่า
ไม่ใช่คุยกันไปคุยกันไป
เขาเรียกว่า
ไปซื้อสิงมากิน
นี่ไง
หมูจุ่มพม่าใช่ไหม
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าไม่กินเนี่ยเส้นสมองตีบ กูก็กลัวตายรีบเดิน
อ๋อเออ จุ่มพม่า
สาธุ
หมูจุ่มพม่าสูตรดั้งเดิมจากพม่าไม้ละ2 บาท แซ่บเลยเหรอ
หมูจุ่ม
เอาเส้นหมี่วันนี้สิไอ้นี่เส้นหมี่มันกินกับอะไรกินยังไงเนี่ย อันนี้กินกันยังไง
ยำหัวหมูจ้ะใส่แตงกะหล่ำเส้นสปาเกตตีค่ะแล้วก็ใส่หมู
เอาลองตัวอย่าง
อันนี้ลองนะเดินผ่าน ของให้น้องๆกิน ลองดูนะ
เดี๋ยวมันมาหอดดีเลย มันหอด
ลองดู ต้องลองต้องลอง
ไม้ละ2 บาท มีสูตรดั้งเดิมนะฮะ
หมูจุ่มพม่าป่ะนะเออกระแสบเลยเหรอ
พม่านั่งกินแบบชิวๆเลย
อ๋อ อันนี้ยำใช่ไหม
จ้า
อ๋อ
เคยกินนะฮะครั้งแรกในชีวิตเลย
ร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยแล้ว
เอาเบียร์มาล้างปากกระป๋องแล้ว
นี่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 ใส่แบบนี้ อืมหมูหมู
ลองมึงหมูจุ่มมาม่าเพื่อน
อืม
ข้าวมา
เข้าท่าเข้าด้านนี่นี่นี่ ยำ ยำหัวหมู
อยู่ มัม อยู่หัวมัม
<laughs> อืม นี่
ไปแล้วถึงไม้ อันนี้ลองกินนะครับไม้ละ2 บาท
อ๋อ
เอายิบเบิ้ง
พริกไทยแล้วนะ
ดูเลยครับ
ไม้2 บาท
อ๋อถั่วป่นอ๋ออันนี้น้ำยำ โอเคโอเคเอาลอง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 
กินเบิ้งกินเบิ้ง
อืม
ไม้2 บาท
ลองกันลองกันเอาลองกันลองกัน
เอามา
ลองดูลองดู หัวหมู กินไปเถอะเนี่ยลองดูนะแล้วก็นับไม้ไปนะ เนี่ย
หัวหมูอยู่แล้วแต่หัวเนี่ยอื่นมันนี่หนาไม่ยากเลยนี่
อันนี้สูตรดั้งเดิมเลยใช่ไหม
อ๋อ นี่ตักแล้วตักแล้ว ยำหัวหมู สูตรพม่า
มาไกลมาไกลของเรา
เปียงไหน เปียงไหนกะ พอมีแห้งแซ่บเนาะ ครับ
มันต้องกินแก้มนะ
อืม เอาซิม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  ไม้ละ2 บาทเอานั่งแม่เอาไหม เอาไหมกุ๊บ
เออ
แซ่บเอาเลย
ลองนะครับ
ครับไม้ไปเลย
นั่งรถเลยค่ะ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เย็นนั่งก่อนนะ
อืมสวยเลย
เออว่างก่อน
เอาจังหน่อยถือไม้นั่ง เอานี่
อันนี้
ยำหัวหมู
ใช่ไหม
แต่บ้านเขามันเป็นแบบนี้ด้วยนะ
กินเลยครับไม้ละ2 บาท
เอ้าเสียบด้วยเหรอ
แล้วพูด
ลองดูเลย ครับ
นี่ยัง
ยำหัวหมู แซ่บไหม นี่ไหนเอาได้เนี่ย น้ำมันร้อน
อะไรนะ
อันนี้ลงไงไหมลงน้ำซุป
หมูหมูหมู
เกิดเป็นคนหัวแต่หัวจะกินนะ ผมจะค่อยกิน
ไม่ยังกินมั้ง
อืมเอายิ้มเนี่ย
ไม่รู้จักเลย
เอา เดี๋ยวบ้าง
เขาใส่ยังไง
สูตรก็เจ้าน่ะนำย่ำเพิ่น น่ะ จับอยู่ดิ
อันนี้ไปหมดไปแล้ว20 ไม้ครับเนี่ย คนเดียว แล้วน้ำจิ้มแบบ
เออว่ะ
จับเนาะ
โอเคอยู่
อิ่มอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไป
ขอซื้อน้ำจิ้มได้ไหม มีหลายป่ะ
<laughs>
เอาขอซื้อขายยังไง ถุงละ50จะไปใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้ง
เออเนี่ยพี่ก็ซื้อมา เอาซื้อพี่ก็ได้ อันนี้มันเป็นสิ่ง
เอาให้ถุงนึง
เออไม่ต้อง
แต่ไม่เยอะเลยนะแต่ไม่เยอะนะยิ้มหน่อยเร็วยิ้มมากล้องหน่อยเร็วยิ้มกันยิ้ม
อ่า
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
เอา
กัน
เบื้องหลังก่อน